สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ เช้านี้นะคะก็จะมารีวิวสวนให้ดูนะคะ ก่อนจะพาโซดาไปเดินนะคะ ก็ นี่ค่ะ ต้นทับทิมนะคะ ก็สวยงามมากเลยนะคะ โดนฝนค่ะ ใบก็เลยเริ่มเยอะค่ะ ลูกเขาก็ไม่แน่ใจว่าจะสุกไหมอีกิ่งนี้ค่ะ โอ้โห อันนี้ค่ะกิ่งเดียวค่ะ จนเอ็นมาฝั่งนี้เลยค่ะ ดกมาก ไม่แน่ใจว่าสุกหรือยังนะคะ เมื่อวานป้าไปซี่หลังจากไปรับแม่มาก็ โอ้โหน้องเป็ดก็ไข่ค่ะเนี่ยนอนอยู่นู่นนะ ก็มาเอาน้ำให้น้องเป็ดค่ะ แล้วก็ เอาอาหารให้แวะซื้ออาหารให้น้องเป็ดด้วยค่ะ ทับทิมยังยังไม่สุกมั้งค่ะ เดี๋ยวต้องถามแม่ค่ะ แต่โอ้โหกิ่งนี้ดกมาก เดี๋ยวลุงคิดก็เตรียมตัว จะพาโซดาไปเดินกันค่ะ แต่ตอนไปเดินจะไม่รีวิวนะคะ จะมารีวิวอ่ะดูบักงูเงี้ยวให้ดูนะคะ ก่อนทีมงานเข้าค่ะ แม่ก็ ไม่รู้ทำอะไรค่ะ บอกเหนื่อยมันก็ต้องเหนื่อยค่ะ เพราะว่า แกทำนู่นทำนี่แล้วเกินบอกให้แกพักนะคะ และอีกอย่างน้ำตาลแกขึ้นด้วยค่ะนู่นไปนั่งอยู่นู่นนะคะ ก็อันนี้แกไปเก็บใบ อ๋อใบชูรสค่ะ น่าจะเอามานึ่ง ให้ทีมงานตอนนี้ก็กำลังจะนึ่งข้าว ต้องให้แม่กินข้าวสวยค่ะ เพราะว่าข้าวเหนียวน้ำตาลแกขึ้นอยู่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็ดีดีมะม่วงก็เหลืออยู่ลูกนึงค่ะ อีกลูกนึงมัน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 ร่วง ว่าจะรีวิวก็ไม่รู้ว่าจะได้รีวิวไหม เออแม่บอกไปรีวิว ไปรีวิวอ่ะบักงูเงี้ยวให้หน่อยค่ะกำลังขึ้นเยอะเลย มันโดนฝนค่ะ มันก็เลยจะแบบว่า เยอะนิดนึงค่ะ เดี๋ยวป้าไปซี่จะพามาเข้าตรงนี้เนาะ ลุงคิดยังส่งเห็นสับปะรดไหม
Lot.
เหรอสับปะรดลุงคิดบอกสับปะรดเริ่มเหรอออกลูกเหรอ
Lot.
โอ้โหตอนนี้ค่ะดู
Look here.
โอ้โห โอ้โหสับปะรดออกดอกแล้วค่ะ อุ้ยเต็มเลยอะ ตอนแรกก็ว่าแต่นางนั่นอู้ตอนนี้ดอกนางมาแล้วค่ะ จากใบเยอะๆดู โอ้โหโอ้โหถ้าออกลูกนี่เต็มเลยนะเนี่ยลุงคิด โอ้โห กินไม่ทันแน่ค่ะดอกเนี่ย ดอกเล็กๆเนี่ยใช่หมดเลยนะคะ ถ้ามันมีดอกคือมันจะมีลูกค่ะ เนี่ยลุงคิดเห็นไหมคะเนี่ยพอดอกมันร่วงลูกมันจะมาค่ะ นี่ ตอนแรกเราก็คิดว่าเอ้ยทำไมไม่มีลูกพี่แดงก็บอกอย่าอย่าอย่าตกใจไป รับรองมันจะมีลูกมา มันยังโตไม่เต็มที่มันยังเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่ตอนนี้ค่ะ โอ้โหนี่บักงูเงี้ยวคิด บักงูเงี้ยวเต็มเลยอ่ะ นี่ดูสิ
Yeah.
โอ้โห มันโดนฝนค่ะ ก็เลยโอ้โหแต่โอ้โหเสาโอ้โหตื่นตาตื่นใจเหลือเกินครับ <laughs> ทั้งทั้งเสาวรสทั้งงูเงี้ยวค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ โอ้โหแม่บอกว่าเต็มเลยป้าเพชชี่ก็ หลายวันละเกือบอาทิตย์ไม่ได้มารีวิว โอ้นี่นี่ต้องเด็ดแล้วค่ะ คิดมาเด็ดหน่อย คิดมาเด็ดงูเงี้ยวหน่อย
อะไรนะ
อ่ามามาเช็คนั่นเลยโอ้โหนี่ลูกนี้ใหญ่มาก ป๊าดไปเอากรรไกรกับแม่มาตัดเลยเนี่ย ให้ลุงคิดมาตัด
Shall we cut it?
Yes, cut it. Take กรรไกร with mommy โอ้โหฝั่งนี้ไม่ได้มารีวิวค่ะ แต่ว่าเสาวรสนี่รับรองค่ะ อลังมากอันนี้ก็งูเงี้ยวค่ะ หรือว่าบวบงูค่ะ นี่แหละ อีสานก็จะเรียกงูเงี้ยว อุ้ยเต็มไปหมดเลยอะ บวบงูเต็มเลยค่ะ ตรงนี้อีก แถวนี้ป้าพี่ซี่ไม่เคยมารีวิวเลยนะคะ เพราะว่าจะรีวิวแต่ข้างในเนาะ จะรีวิวแต่โซนใน
One.
อ่าตัดเลย ตัดออเลย
Which one?
แยก cut ออเลย
All of them.
cut ออนี่
Oh, I, I think I know what is our
นี่ ใช่
our lunch today.
เขาบอกว่าอาหารอาหารเที่ยง
This one?
เออฮะ ตัดเลย ใช่ แล้วก็นี่ด้วย เดี๋ยวมันจะ
This one too?
เออฮะ ใช่ นู่นด้วย ตัดไปเลยลุงคิด
นู่นด้วย
เออฮะ ตัดออเลย cut เลย โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆนะคะ มันโตเร็วค่ะ และอีกหน่อยเสาวรสจะ เต็มเลยนะเออฮะ
This one?
ตัดเลยตัดเลย แล้วก็ inside inside นี่โอ้โหลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ใหญ่มาก อลังมากเลยค่ะ คิดเนี่ย inside too
Yeah.
โอ้โหลูกนี้ใหญ่ เดี๋ยวก็มารีวิวข้างใน แม่เขาก็บอกอยู่ว่ามันเยอะ มันมันมันโตเร็วค่ะ
Ah, may I take one savalot already?
เหรอ แม่เก็บเสาวรสแล้วเหรอ ลุงคิดบอก อันนี้ยังเล็กอยู่ค่ะ บวบงูอันนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ปาดนี่ แต่อันนี้แบบใหญ่มากเนี่ยคริสเนี่ย
Where?
หรือ maybe keep keep for make seed ว่ะ
Oh!
มันมันมัน big already. Yeah, keep for เอา เดี๋ยวเอาเม็ดเขา ค่ะ
This one.
เดี๋ยวเอาเม็ดเขา อันนี้ อันนี้ตัดเลย อันนี้ cut เลยคริส อือฮะ cut เลย โอ้ย โอเค
Okay.
เช็ค มอ
Here's one savalot.
ใช่ โอ้โห นี่เสาวรสใสภาษา <laughs> เออ อันนี้เสาวรสโอ้ยอีกหน่อยเสาวรสเราจะเต็มเลยนะคะ ดอกเต็มเลยอ่ะ ให้ที่ให้ดูแรกๆนะคะ
Maybe tell um,
เทล
Kundang take a cut out the the, the, the ใบไม้ a little bit because it's too much ใบไม้
No, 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 no.
here.
ไม่ไม่ก็ดี good ใบไม้ good make shadow คิดบอกว่าให้พี่แดงมาเอาใบไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย เดี๋ยวอ่า ลูกมันจะนั่นใบมันเนี่ยมันเลี้ยง มันส่งอาหาร You cannot take ใบ if take ใบเดี๋ยวจะ ทำไงอ่ะเหี่ยว
No, no.
<coughs> คิดบอกหนูหนูไม่เหี่ยว ไม่จริง ไม่ไม่ดอนส์เนี่ยกำลังออกดอกเต็มเลยค่ะ โดนฝนค่ะ อันนี้บวบงูนะคะ และเสาวรสหูย ไม่ได้มาเช็คนาน ไม่ได้มารีวิวนานค่ะ เปลี่ยนไปเยอะเลยเสาวรสตอนแรกมีแต่บอกว่านางใบเยอะ แต่ตอนนี้ค่ะ นี่ดอกนางขึ้นเต็มแล้วค่ะ อื้อหืออลังมาก ดอกก็เยอะ ใบก็เยอะ รับรองค่ะ กินไม่ทันแน่ๆค่ะ เนี่ย ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ดอกทั้งนั้นเลย เดี๋ยวก็จะกลายเป็นลูกค่ะทีเนี้ย โอ้ยอีกหน่อยไม่น่าจะเกินอาทิตย์ค่ะ น่าจะลูกเต็มเลยค่ะ เสาวรส ก็นี่นะคะ ผลผลิตที่เก็บมาวันนี้นะคะ อู้ใหญ่มากเลยค่ะ ไม่รู้ไปทำอะไรกินได้นะคะเนี่ย ก็คงจะนึ่งค่ะ กินกับน้ำพริกค่ะ เพราะว่ามันโตเร็วค่ะ บวบงูโตเร็วมากเลย ก็อันนี้ผัก ป่าช้าเหงานะคะ อุ้ยแต่สะเดาป้าเพชซี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ กำลังต้นกำลังขึ้นค่ะ สะเดามันอร่อยมากค่ะ ต้นนี้ ปลื้มเลยค่ะ อันนี้ก็ ที่แม่เก็บไปค่ะ ไอ้ต้นชูรสค่ะ โอ้ยดูกระเจี๊ยบค่ะ อุ้ยป้าเพชซี่ก็เพิ่งมาเห็นอะกระเจี๊ยบอะเอามาปลูกนะคะเนี่ยย้ายมานะคะ ดูค่ะกระเจี๊ยบก็เต็มเลยค่ะ ตอนนี้ผักเผือกออกแบบสนั่นเลยนะคะ นี่แม่เพิ่งตัดไปค่ะ นี่ค่ะยางออกเลย นี่ค่ะ อันนี้ต้น ผงชูรสเนาะ ส่วนอันนี้ก็ ต้นมะยมค่ะ อันนี้เอามาเสียบเสียบไว้นะคะ เนี่ยดูกำลังออกดอกออกผลค่ะ เดี๋ยววันหลังค่อยรีวิวทั่วนะคะ ลุงคิดอ่ารออยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ลุงคิดรออยู่ค่ะ บ๊ายบาย